สุดสวยพุ่นน่ะพุ่นน่ะไม่ต้องทาโลชั่นอาบแดดพุ่นน่ะพุ่นน่ะนอนเกียร์ขี้ต้มอาบแดดโอ้ยนอโอ้ยนอโอ้ยนอพุ่นน่ะพุ่นน่ะไอเฮ็ดไหมเบิ้งเฮ็ดไหมเบิ้งเฮ็ดแมวไหมเบิ้งพุ่นน่ะอาบแดดค่ะผู้สาวอาบแดดพุ่นน่ะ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 เฮ็ดท้องปีนปีนเผาพุ่นปีนปีนกึ่งดึงกิ่งดิงพุ่นโอ้พุ่นน่ะโอ้ฮ้อนหลายพุ่นน่ะพุ่นน่ะน้ำบ่มี <laughs> น้ำนิดเดียวก็เอาเอาลูกเอาโอ้พุ่นน่ะโอ้ยขี้ตมเต็มหน้าโอ้ยบ่ได้เรื่องผู้บ่าวบัดเนี่ยผู้บ่าวมาสีมากบัดเนี่ยพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะผู้สาวจังไดพุ่นน่ะเฮ้อผู้สาวจังไดเดี๋ยวเป็นจังสันน่ะบัดเนี่ยเฮ้อเอ้ยพุ่นน่ะขี้ตมเต็มหน้าห่วยเอ้ยเออเอาช่วยๆเฮ็ดไม้เบิ่งลูกเฮ็ดไม้เบิ่งกิ่งเอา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 ปีนเผาปีนเผาปีนปีนให้แม่เบิ่งเอาปีนปีนให้แม่เบิ่งเอาปีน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 ไอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะฮ่าฮ่าฮ่าจังไดบัดนี้จังไดสิขึ้นไปแล้วบ่หือพุ่นน่ะปีนเผาเอาแค่นี้ก็เอาพุ่นน่ะพุ่นน่ะโธ่เพิ่นฮ้อนหลายสวยฮ้อนได้พุ่นน่ะอืมกินลูกกินหญ้าหญ้าโธ่พุ่นน่ะเรียบดอยเลยนะมีแต่ขี้ตมหืมพุ่นน่ะเอ้าเล่มกินเล่มกินลูกเล่มกินอืมนะสาหน่วยบักใหญ่น้ำบกบัดเนี่ยแคนแลนว่าเหลือย่างหนาแดงเข้ามาพุ่นน่ะเหลือเพราะว่าให้อีดานอนนิดเดียว <laughs> แม่นบ่ลูกหึพุ่นน่ะอ๋อนั่นกินทั้งเทิงนี่เด้อลูกเด้ออ๋อใส่บ่หันหน้าไม่แมงเมืองโอ้ยหน้าคือเป็นจังสันเฮ้อพุ่นน่ะบ่วัชนีนบ่นั่นพุ่นน่ะวัชนีนเต็มหัวได้พุ่นต้นหน้าผากเลยพุ่นโอ้ยพุ่นน่ะตุนน่ะโอ้อาบแดดบ่อาบผู้เดียวเด้อบ่ต้องมาสิดให้แม่เด้อขี้ต้มเต็มแม่บ่ไหวได้พุ่นน่ะอืมอย่าบอกได้ว่าแม่โคลนแม่โคลนต้องอาบโคลนแม่โคลนธรรมชาติแม่แม่นบ่ลูกหืมหืมแม่เก็บทานกับพ่อลูกชาโคชาโคอย่างเดียวลูกแม่เปื่อนอยู่เนี่ยฮะ <laughs> โอ้กินลูกกินลูกกินพุ่นน่ะพุ่นน่ะอืมแต่ตุ้ยนุ้ยของแม่อะตุ้ยนุ้ยของแม่อืม